พี่แอฟได้นะนิดนึงค่ะแม่ โอเค
แม่โอเค
ได้ค่ะอีก200,000
แม่โอเคขึ้นดีไหม
<chuckles> ก็ต้องโอเค
ต้องเวลาอีกนิดนึงเนาะ มาพร้อมนะคะ
วันนี้มาร่วมเปิดโชว์ค่ะ
3 2 1 ค่ะร่วมงาน Chopard ค่ะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่แอฟได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะ Chopard Boutique ในคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดค่ะเขาก็มีการปรับนะคะ
อืม
แล้วก็ขยายบูติกค่ะ ที่นี่ค่ะ ที่พารากอนค่ะ
นี่เลยที่อยู่ที่คอกับตุ้มหูเลย
ที่คอเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ โอ้ จะบอกว่าชอบทุกชิ้นเลยค่ะ นี่นาฬิกา
อ่าช็อปยังคะ รูดกลับหรือยังคะพี่แอฟ
ค่ะ
รูดกลับหรือยังคะ
อยากอยู่ค่ะ
ถูกใจชุดไหนไหมคะ
อันนี้เขามีชิ้นเดียวในโลกค่ะ ต้องคิดหนักนิดหนึ่ง
อ๋อ เออเออ
เดินเกรงๆหน่อยไหมคะ
ไม่เกร็งเลยค่ะ รู้สึกเป็นธรรมชาติมากค่ะ รู้สึกว่าเข้ากับเรา
ลักษณะเหมือนเข้ากับพี่แอฟเหมือนกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
ทางแบรนด์น่าให้พี่แอฟใส่อีก
ให้ใส่หรือให้ไปเลยคะ ให้ไปเลยก็ดี
<laughs> อยากได้อย่างไหนคะพี่แอฟ
แบบไหนก็ได้ค่ะ <chuckles>
<laughs> เออ
ปกติชอบ
ยินดีแบบไหนก็ยินดีค่ะ
ของโชฟายังไงบ้างคะพี่
ชอบเพราะว่าเป็นแบรนด์ทุกคนจะรู้จักในนามเป็น Luxury Brand นะคะ ที่เก่าแก่ยาวนาน 100 กว่าปี รู้สึกจะ 160 ปีมั้งคะ
อืม
จาก ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็ ที่แน่ ๆ อันนี้อาจจะเกินเอื้อมไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับแบรนด์ แต่ว่านาฬิกาเนี่ยเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เป็น อย่างรุ่นเนี้ยค่ะ เป็นรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Chopard เลย
อืม
อันนี้ทุกคน ถ้ามี
31
อืม
โอกาสต้องมีค่ะ
ล้านเลยเหรอ ที่มือ31 ล้านเลยเหรอ
ราคาต้องถามทางแบรนด์เลย
<laughs> เออพี่แอฟแล้วมันก็คือสามารถช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้นด้วยมาอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขามีการปรับรูปแบบของในบูติกนะคะ ก็จะมีห้องที่แบบเข้าไปเป็นส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะพี่แอฟค่ะสำหรับใครที่ชอบสะสม
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนของ Chopard นะคะ ก็อยากให้แวะมาดูกันค่ะ ที่นี่นะคะ ที่สยามพารากอนค่ะ
อืม
เรียนขออนุญาตถามสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นบ้างไหม
ก็ดีค่ะ แต่เอาตรง ๆก็เป็นวัน
ก็ยังไม่ 100%
ๆคือมันก็
อืม
บอกไม่ถูก <chuckles> เหมือนกัน มันแบบ มันอาจจะแบบเป็นครั้งแรก มันก็ตอนแรกเหมือนจะโอเค ก็ขึ้น ๆ ลง ๆ ของ
มันก็แล้วแต่บางทีมันก็มี moment ฉุดกลับมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ในงานนี่คือวันนั้นหลายหลายคนสงสารพี่แอฟมากแบบดูพี่แอฟเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่า
ตอนนั้น
วันไหนอะคะ
เพื่อนๆ
เหนื่อย
ทุกวันเลยเพราะว่าแขกก็มาเยอะแล้วก็ต้องดูแลงานเองอะไรเองด้วย
ทุกวันเลย คือพอมันเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกอะไรคะกะทันหันน่ะค่ะมันก็อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องอันนี้แอฟก็จะพูดกับแขกเสมอว่าขออภัยด้วยค่ะโดยเฉพาะยิ่งวันแรกๆแล้วก็เป็นวันที่แบบฝนตกรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงวันแรกๆก็คำนวณนู่นนี่นั่นก็ผิดพลาดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้คิดว่าจะมีเพื่อนผู้ใหญ่หมายถึงมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องอะไร
อืม อืมๆ ค่ะ อืม อืมๆ ค่ะ
มาร่วมกันส่งคุณพ่ออะค่ะ
อืม
แต่หลายคนก็ชื่นชม
ไม่ได้คาดว่าจะเยอะขนาดนี้
เรื่อง ที่พี่แอฟแบบทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ยังไปเขาเรียกว่าทำงานส่วนตัวไปอัดรายการต่อเลยอะไรอย่าง
จัดรายการต่อ
อืม
เงี้ย
ก็ไม่รู้จะลาต่อยังไงอะค่ะก็รู้สึกว่าเออก็เสร็จงานแล้วก็ควรจะกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะช่วยเราไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราไม่ต้องมีเวลาว่าง
อือฮึ
ก็ทำงานต่อไปเลย
จริงๆตั้งแต่งานพี่แอฟได้พักบ้างหรือยังคะพี่แอฟ
ไม่ได้พักค่ะก็ลอยอังคารเสร็จ
อืม
ทำงานต่อเลย
อันนี้เพื่อที่ให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องอยู่กับที่หรือว่าจะว่างจะได้ต้องแบบไม่
เอาจริงๆมันเป็นตารางที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อยากจะลาเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
อย่าง
ก็อ่านข่าวแล้วก็สามแซ่บแล้วก็ละคร
อืม
อย่างวันสุดท้ายได้บอกคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะได้บอกลาท่านยังไง
บอกค่ะ จริงๆก็บอกทุกวันพูดกับท่านทุกวัน
อืม น้องปีก็ช่วยเยอะเหมือนกันไหมคะ
เหมือนหลายคนชื่นชมว่าแบบ
เห็นวิ่งช่วยคุณแม
ช่วยเสิร์ฟของช่วยรับแขก
่
เอาจริงๆหลายๆอย่างที่เพิ่งมาเห็นในคลิปทีหลังค่ะณตอน6วันที่
อืม
ที่มีงาน
มีงานสวดแล้วก็ฌาปนกิจเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้มีสติหรือเวลาหรืออะไรที่จะมาดูอะไรเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่ว่าตอนจบงานก็ได้เห็นคลิปต่างๆก็พอเห็นคลิปแล้วก็ยังเออขอบคุณมากที่ลูกเป็นเด็กดีแล้วก็มีหลายๆคลิปที่เราเพิ่งมาเห็นว่าอ๋อเขาดูแลแขกแบบนี้เหรอเขามีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนเวลาที่อยู่กับเราอะไรอย่างงี้
อืม อืม อืมๆ อืม <chuckles> ได้คุยกับน้องปีไหมคะพี่แอฟว่าแบบ
คือ เราไม่ได้
ก็ตอนจบงานค่ะก็ขอบคุณเขาค่ะเขาบอกว่า
อืม เออ
ก็ขอบคุณที่ปีใหม่ ค่ะแล้วก็รับผิดชอบ
อืม
ตัวเองคือไม่ต้องให้แม่เป็นห่วง
คือพี่แอมไม่ได้บอกน้องตั้งแต่แรกว่าปีใหม่จะต้องคอยรับแขกช่วยคุณแม่นะนู่นนี่ไม่เลยคือน้องจัดการเอง
อืม
ตอนเริ่มวันแรกอะค่ะมีการ brief กันเล็กน้อย
อา
brief แค่ว่า งานศพต้องสำรวมนะลูก
อา
ค่ะเพราะว่า รู้ว่าเขาจะเจอ ลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าเด็กๆอยู่ด้วยกันแล้วจะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงก็คือไม่เลยค่ะ
ๆค่ะ จะเล่น
แล้ว
เออ
เขา
น้องปีเขารู้ตัวไหมครับว่าเขาโตขึ้นค่อนข้างจะมากในการช่วยเหลือพี่แอฟในด้านต่างๆที่ผ่านมา
คงไม่รู้ตัวหรอกค่ะเพราะแอฟยังไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะ
เออเพราะว่าพี่แอฟอยู่ด้วยกับเขาตลอด
คือณตอนนั้นมันก็ทำทุกอย่างไปตามจังหวะที่ควรจะเป็นที่ควรจะทำไม่ได้มีเวลามาดูว่าใครเป็นยังไงเท่าไร
ครับ แต่ในสายตาพี่แอฟก็คิดว่าน้องโตขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมครับณตอนนี้
พอมาเห็นคลิปอะค่ะก็รู้สึกว่า โอ๊ยค่อยโล่งใจหน่อย
<chuckles>
ภูมิใจภูมิใจเลยไหมคะแบบได้เห็นน้อง
อืม
ภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะ
เออแต่ก็มีช็อตเห็นมีช็อตคุณแม่ก็อย่างเช่นแบบช็อตดื่มน้ำที่ไม่ใช้หลอดคุณแม่ก็ยังมีแวะเตือนพี่ปีหน่อย
ไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะทำอะไรไปบ้างจริงๆบางที จะบอกว่ายังไงอะเราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกวัน6วัน
อืม
แล้วทุกอย่างมันเร็วมากไปหมดเลยแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็รันไปเรื่อยๆ
ต้องรัน
ค่ะ
เรื่อยๆเรา วันแรกอาจจะยังรู้สึกตัวอยู่ว่าโอ๊ยพี่ๆนักข่าวมารู้สึกว่ามีกล้องอยู่ด้วยแต่พอวันหลังๆไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะว่าจะมีถ่ายอะไรตอนไหนเราไม่รู้เรื่องแล้วค่ะมัน
อืม เออ ก็โฟกัสกับงานที่จัด
ใช่ค่ะแล้วก็กับแขกที่เราก็ต้องดูแลดีที่สุดเราก็ต้อง
ค่ะ
คือก็ต้องแบ่งภาคแบบสมาธิก็อยากจะสวดแล้วก็ตั้งใจมีสติมีสมาธิให้คุณพ่อได้มากที่สุดแต่อีก
อืม อืม
ซีกหนึ่งก็ต้องแบบดูแลคือแขกก็อุตส่าห์ให้เกียรติมา
อืม ค่ะ
ผอมลงเลยไหมคะ
ใน ค่ะ
โอ้ <chuckles> อย่างรวดเร็วเลยค่ะง่ายมากเลยค่ะ
ลงไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะแต่พยายามเอาขึ้นอยู่
อ๋อ
แอปในงานจริงๆก็คือได้รับกำลังใจจากคนเยอะมากแต่หนึ่งในนั้นก็ต้องขออนุญาตถามเนาะกับนนกุลเองหลายคนจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเคียงข้างตลอด
เคียงข้างต้นจนจบ
อืม
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นมิตรภาพที่ดีเลย
ถ้าพูดถึงกำลังใจนะคะขออนุญาตก่อนไปถึง
เรื่องอะไร
อืมๆ
รุ่นเล็กนะ <chuckles>
ค่ะรุ่นใหญ่ก่อน
คือสำหรับแอฟแอฟรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทั้งกับแอฟเองแล้วก็กับทั้งครอบครัว
อืม
เมื่อมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็ คือจริงๆท่านไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ท่านมาท่านก็ลำบากอย่างท่านมุ้ยนะคะอย่าง
อืม อืม พี่ออฟ
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อย่างงี้นะคะ
อืม
หรือแม้กระทั่งคุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของคุณสงกรานต์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาหลายวันก็ได้แต่ท่านก็มา
อืม อืม อืม
อาจิ๋มมยุรฉัตรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจิ๋มปัจจุบันก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจิ๋มก็มาให้กำลังใจมาทั้งวันสวดทั้งวันฌาปนกิจเลยก็
อืม อืม
รู้สึกว่าแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกนะคะ แบบ คืออย่าง4ท่านที่ยกตัวอย่างมาคือเป็นท่านที่เราผูกพันแล้วเราก็
อืม
ต่อให้ท่านไม่มาเราก็รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่ท่านมีให้อยู่แล้วแล้วยิ่งพอมาแอฟยิ่งรู้สึกแบบ
อืม มันอุ่นใจขึ้นเนาะพี่
ค่ะ
อย่างพี่
แอฟเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
อ้ำหลายคนก็ชื่นชมว่าแบบความสัมพันธ์นางชอบแต่ก็ยังมา
อืม
ใช่ค่ะอุ๊ยนี่ยังไม่นับนักแสดงที่แบบ
อีกหลายๆคน
คือพูดชื่อก็เดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวจะไม่ดีแต่ว่า
อืม อืม
นักแสดงทุกๆท่านทั้งรุ่นพี่รุ่นเดียวกันรุ่นน้องที่มาแอฟแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะจริงๆรู้สึกแบบ <chuckles>
อืม
ซาบซึ้งใจ
เรียกว่างานพี่แอฟอะ
ค่ะ
กับนนกุลล่ะคะ
แต่ว่าคือทุกวงการอยู่ในงานพี่แอฟแต่ไม่ใช่แค่บันเทิง
ก็ค่ะก็ มันก็หลายวงการเพราะว่าของเราก็เป็นวงการบันเทิงแล้วก็ทางด้านครอบครัวก็จะเป็นสถาปนิก แล้วก็ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้าคุณพ่อ ที่รักแล้วก็ผูกพันกันมา
แต่ทีนี้ moment ที่คนจับตาดูก็คือกับนนกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ย้อน อันนี้ เขาอาสามาช่วยตั้งใจมาช่วยเลยนะคะตั้งแต่
เขาอยู่ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายแล้วก็กลับคนสุดท้ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันแรกจนถึงวัน
ค่ะก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เออเห็นนนกุลนี่คือมาตั้งแต่วันงานจนถึงวันสุดท้ายเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
แอป ต้องถาม
ใช่ค่ะมาตั้งแต่วันแรกน่าจะมาก่อนแอฟอีกมั้ง <chuckles>
ช่วยเขาช่วยอะไรเราบ้างครับเพราะเห็นหลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะนนท์เหมือนแบบประกบคอยดูแล
เป็น supporter แบบพี่แอฟมาก
ตลอด
คือจริงๆเขาก็มาช่วยแบบ มาให้กำลังใจแหละค่ะแล้วก็มาให้เราอุ่นใจว่าเออมีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ไม่กล้าไปใช้อะไรเขาหรอกค่ะคือจริงนักแสดงทุกๆท่านน่ะค่ะทุกคนก็จะน่ารักมากก็จะอาสาว่าจะให้ช่วยอะไรไหมจะให้ช่วยเสิร์ฟน้ำหรืออะไรไหมแอฟก็บอกอุ๊ยไม่กล้าหรอกค่ะไม่ต้องคือแค่มาแอฟก็แบบขอบคุณมากๆแล้ว
แต่ทุกคนก็ยินดีทำรวมถึงตัวนนกุลก็ยินดีทำ
แอปพอจะได้เห็น
ค่ะ
ๆหลาย
เป็นยังไงบ้างครับพอได้เห็น moment แบบนั้นอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบตั้งใจทำเพื่อเราด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะก็ เหมือนกันซาบซึ้งใจ <chuckles> ค่ะ
คราวนี้ต้องขออนุญาตถามตรงๆเลยแหละคนก็เลยยิ่งจับตาว่าเอ๊ะพอการมาให้กำลังใจขนาดนี้แล้วเอ๊ะ
เหมือนยิ่งย้ำความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่แบบ
ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริงของเราก็เลยแบบคนที่ช่วยเราตลอด
ยังไงนะแล้วจะให้ตอบว่ายังไงนะ <chuckles>
เพราะว่าเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนที่เราเป็น number one ของเราที่คุยอยู่ด้วย
ที่
Number one
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่ ให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหมคะ
ค่ะแล้วก็เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่กล้าจะกวนรบกวนเขาขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้เขายังส่งกำลังใจให้พี่แอฟอยู่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททิ้งครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟเลย
ใช่เพื่อ
คือหลายๆอย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยแหละค่ะหรือที่แบบเออเห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเอาจริงๆค่ะตอนที่อยู่ที่งานไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใครอยู่ใกล้ๆเราบ้างหรือใครมองอยู่หรืออะไรมัน
อะไรยังไง
ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะในแต่ละวันที่จัดงานสวดอะนะคะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามี plan ที่จะไปเที่ยวแต่ว่าเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่กับ
ทราบค่ะทราบค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกมันซาบซึ้ง
ประทับใจ มันตื้นตันประทับใจกับสิ่งนี้ยังไงบ้าง
ตื้นตันปลื้มใจยังไงไหม
จริงๆก็ซาบซึ้งกับทุกคนที่สละเวลาณตรงนั้นน่ะแอฟรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยแล้ว ทุกวันช่วงนั้นก็แบบเป็นไรไม่รู้ฝนตกรถติดน้ำท่วมฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็น มันไม่ได้กำหนดมาก่อนมันก็เป็นเรื่องกะทันหันแอฟก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะต้องจัดเวลาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองที่แบบไปอยู่กันร้อนชื้นฝนตกเปียกกันแบบจนดึกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณ
อืม อืม
หลายหลาย
มากๆพอเห็นก็เป็นแบบ
แต่จำได้จำได้
หลายหลายคนก็ชื่นชม
เออ
จริงมันแบบแอฟรู้มันลำบากอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันก็อยู่ที่วัดอะ
moment หลายคนก็ชื่นชม moment ที่มันจะมีแบบคุณสงกรานต์น้องปีแล้วก็น้องนนท์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไง
น่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันตอนไหนก็มาเห็นทีหลังเหมือนกันเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ได้เห็นคลิปหรือยังคะแบบ เป็นไงคะแบบในสายตาเราได้เห็น moment แบบอย่างเงี้ย
แอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะในไม่ใช่เฉพาะ moment นี้นะคะในหลายๆ moment ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทั้งอดีตปัจจุบัน <chuckles> หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดีและความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว เมื่อมีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็พร้อมจะมาช่วยมาส่งคุณพ่อ มาแสดงความเคารพคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่แอฟเคยอยู่ในชีวิตเขาเขาเคยอยู่ในชีวิตแอฟณวันหนึ่งทุกคนก็ กลับมาค่ะแล้วเขาก็ยังดีกับ
อยาก
อย่างตอนนี้คนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะน้องนนท์จะใช่คู่จริงหรืออะไรแต่คนเชียร์เยอะมากแล้วที่เห็นจากการที่เขาแบบไป
เรา
support เหมือนเราจริงๆแอปพอจะเอาตรงๆพอจะมีลุ้น เป็นคนนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อัปเดต ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นน่ะค่ะแต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
แต่ได้คุยกันไหมครับพี่แอฟ
แล้วล่าสุดแอปพอจะเห็นไหมที่มันมีล่าสุดออกมาเลยว่าวงใน
ล่าสุดไหนหลายล่าสุด
เนี่ ยวง
ล่า
แอปอันนี้จริงๆอันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลย
ที่
วงในเขาลืมไปแล้วว่าคู่เราเนี่ยคบกันจริงๆเพราะเห็นไปทานข้าวที่ทองหล่อด้วยกันแล้วก็มี moment แบบน่ารักระหว่างแอฟกับ น้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหนเพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไว้แล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ไม่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอะค่ะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
จะต้องมาปิดบังแต่ถ้าฟันธงสถานะกับน้องนะตอนนี้ล่ะคะเพราะคนก็แบบ
เออใช่
ก็เชียร์ก็รอก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอรอเหลือเกินคำนี้จากปากของแอฟทักษอรสักทีนึง
เหมือนหลายคนก็มองว่างานในภายในงานศพอะค่ะอันเนี้ยมันคือความชัดเจน
เออ
มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มีเวลาคิดและสรุปอะไรกันขนาดนั้นน่ะค่ะเพราะว่า ตอนนี้เอาแค่ให้แอฟมีอารมณ์กลับไปทำงาน
อืม
มันก็อย่างที่บอกมันบอกไม่ค่อยถูกคือเดิมเราคิดว่า วันสุดท้ายที่วันฌาปนกิจ ถ้าเป็นละครมันก็แบบ
อ่า
คงจะแบบสุดๆลงไปกองที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เหมือนในละครนะที่แบบ
ค่ะ
ร้องไห้จนเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นความรู้สึกหน่วงๆแปลกๆหวิวๆแล้วพอเรากลับไปทำงานเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ดีวันหนึ่งเราก็
อืม อืม
โหวงอะไรแบบเนี้ย
มันจะสวิงอารมณ์ตามความรู้สึก
มันก็เลยแบบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัวเองหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกก็นนท์เนี้ยเราก็ไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนี้กันอย่างน้อยตอนนี้ขอให้แอฟได้กลับไปทำงานได้แบบ
ค่ะ อืม อืม
เต็มร้อย
ให้มันเหมือนเดิมก่อนดีกว่า
อืม ใช้เวลาก่อน
แต่หลาย
ค่ะ
นะคะ
คนก็รู้สึกว่าอันนั้นมันเป็น moment ที่พิสูจน์ใจอะไรหลาย ๆ อย่างว่า คนที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งสุขและทุกข์กับเราอะจะวัดกันตรงนี้อะไรที่แอฟบอก
ก็เห็นด้วยค่ะก็เห็นด้วยแล้วก็ โมเมนต์พวกนี้บางทีมันก็มาเองก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดแอฟก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆ2อาทิตย์ที่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไร
อืม
อย่างหลายคนก็กรี๊ดใน
มีคุยกับ
moment ที่คุณแม่ลงที่เป็นว่าสามคนเนี้ยค่ะน้องต่อน้องนนท์แล้วก็คุณสงกรานต์ว่าที่
อ่า
runner up แล้วก็อดีต รูปนั้นค่ะเป็นไงคะ
คุณแม่มีแอฟได้เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะค่ะ
บางคนคุณแม่
คือคุณแม่แต่จริงๆแอฟเรียกพี่หมีนะคะค่ะ
อืม
ก็ แอฟก็เข้าใจนะคะพี่หมี พี่หมียิ่งต้องเป็นคนที่รู้สึก
ที่
อืม
คิดว่า พอกันหรือมากกว่าแอฟด้วยซ้ำเพราะว่า คือคู่ชีวิตที่อยู่มาด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ support จิตใจพี่หมีได้ ใช่ค่ะแล้วก็ พอเห็นแบบ แฟนคลับหรือคอมเมนต์อะไรเข้าไปให้กำลังใจพี่หมีแอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะค่ะที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ <chuckles> โอเคนะ
moment ช่วยให้กำลังใจ
นึกว่าหลายคนจะนึกว่าคุณแม่พี่หมีพูดแทนให้คุณแม่ ให้คำตอบแทนแอฟอะไรอย่างนี้
คุณแม่ คุณแม่พี่หมี <chuckles> พี่หมีถ่ายรู
<laughs>
ปรวบเลยกับทุกคนเลย
เอออาจจะแขกเยอะเนาะแล้วรวมๆเฟรมกันหน่อย
แต่ไม่มีรูปคู่แอฟเลยนะเดี๋ยวก่อน
ไม่พี่แอฟอาจจะยุ่งหรือเปล่าต้องดูแลแขกอะไรอย่างงี้ไง
อันนี้ก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน เอออันนี้เพิ่งนึกได้เนี่ยแหละว่าไม่ได้มี
เออ <laughs>
ต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้ว
ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวมีแต่ว่ามีเป็นครอบครัว
อาถ่ายรวมโอเคเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ